พี่น้อยใช่
เจ้าลูกชายนะคะ ลูกชายให้บริการแขกนะคะ นี่ป้าน้อยนะคะป้าน้อยพูนทรัพย์นะคะ
เอาไปไหนแล้วตัว รายงานคิดถึงจังเลย คิดถึงรายงานจังเลย
น่ารักจังเลยค่ะโอเค
เขาใหญ่มาอีกตัวหนึ่งนี่โอ้โห
พี่แอดคะ ป้าตู้ไปทางนู้น
อ๋อไปเอาหนมมาให้ปูจิ
ค่ะนี่เราให้บริการ FC นะคะนี่เป็นแม่ FC ทั้งนั้นเลยนะคะ
ให้นะ
เดี๋ยวเปิ้ลถ่ายให้ค่ะ
ไอ้
เดี๋ยวเปิ้ลถ่ายให้เปิ้ลถ่ายอยู่เปิ้ลถ่ายอยู่เปิ้ลถ่ายอยู่
ประตูเมื่อวานอยู่หัวหิน3 วันเลยป้าน้อยบอกให้พามาก็ต้องพา
โอเคค่ะโอเคเปิ้ลถ่ายภาพนิ่งให้ค่ะ
เลยไม่ได้สั่งให้กะหรี่ปั๊บ มาถ่ายใกล้ๆ
อ่ะเดี๋ยวป้าตุ๊กก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่ซิมนะคะ ป้าตุ๊นั่งค่ะนั่งลูกชายทางนี้ค่ะป้าตุ๊ทางนี้ค่ะ
อ้าวแล้วป้าน้อย
นั่งแล้ว นี่ป้าตุ๊นะคะทุกท่านป้าตุ๊ อ่ะพ่อออกจ้าพ่อออกจ้าพ่อออกจ้า พ่อออกจ้า บอออกไปเลยจ้า โอ เคโอ้ย ลูกชายป้าตุ๊ค่ะแม่ซิมค่ะแม่ซิม <laughs> แม่ซิม ป้าตุ๊ออกก่อน <laughs> ทีละคน
อันนี้แม่อะไรนี่
อ่ะ
FC เหมือนกันเหรอ
จ้าแม่ซิมตามไปถึงลพบุรีเลยค่ะ
นี่แม่อะไร
แม่ซิมค่ะ
แม่ติ๋มเหรอ
แม่ซิมค่ะแม่ซิมไม่ค่อยได้เม้นแต่ว่าตามทุกที่ที่แถวนี้ค่ะพี่แป๊ะค่ะ พี่แป๊ะลูกชายนั่งแล้วพี่แป๊ะมา พี่แป๊ะมาค่ะลุกเลยค่ะ มาไม่ต้องกลัวเร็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 ว เร็วเร็ว เร็วเร็วพี่แป๊ะ อ่ะประตูป้าน้อยคู่เลยค่ะประตูป้าน้อย ขออนุญาตค่ะ ไหวเปล่า
โอ้ยน้อยน้ำตาจะไหลแล้ว
กระเป๋าก็ไม่ทิ้งกันเลยป้า โอเค
แล้วยังไงจะได้
พ่อออกพ่อออกจ้าพ่อออก
เลยจ้าจ๋าเร็วๆลูก
พี่เปิ้ลถ่ายให้อยู่ค่ะ โอเค
สุดยอด
โอเค เดี๋ยวเจอพ่อเสกอีกนะคะ ลุงค่ะลุง
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยคุณเปิ้ลเอาเลยครับ
ไม่เอาเหรอ อ่ะรับเก็บตังค์ลูกเก็บตังค์
เที่ยวบ้าน20 หลัง เที่ยวเวียนก่อน
ส่งเสียงส่งเสียง
เดี๋ยว
โอ้วันนี้ ได้เยอะวันนี้อ่ะ โอ้ลูกหล่อ ฟังทางเยอะนะ รูปหล่อนะฝากความคิดถึงถึงพ่อใหญ่ด้วยนะคะ ฝากความคิดถึงพ่อใหญ่ด้วยนะคะ ตาหวานตาหวาน ฝากความคิดถึงถึงพ่อใหญ่ด้วยนะคะ
เออ
อย่าเพิ่งลุกดิ
<laughs> แม่ซิมแม่ซิมรอ เดี๋ยวเพิ่ง รอแม่ซิมก่อน
เสียงกันแล้วครับเสียงหน่อยเสียงกันครับหน่อยครับก่อน
ก่อน ไปไหนปวดหัวจังเลยไม่รู้จักฟังใคร อาจจะเอา มา ไฟสุรินทร์ ทำไงให้ค่อย
มองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะ
ยกก่อนที่ยกสูงก่อน สูงก่อน
โอเค
หล่อจริงๆ
ก็ป้าน้อยป้าตุ๊กคุณแม่ซิมนะคะ ก็ได้มาเจอพ่อเสกด้วยนะคะ
อ่ะไหนทำไงก่อนทำไงก่อนทักทายยังทักทายยัง ทักทายแล้วยัง ทักทายยัง ทักทายยัง ทำไมไม่มีเสียงเสียงอยู่ไหน
เสียงมีแต่ลมหายใจ
เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่นี่ มาครับจะมาถ่ายรูปก่อนก็ได้ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ได้มาหาพ่อเสกนะคะ พ่อเสกกอดป้าตุ๊นะคะ เฮ้ย ชื่นใจ
ไอ้ดินมันไม่ค่อยเสมอ อ่ะมาครับ
ป้าน้อยมาค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจกันเลยนะเขียวแดงเป็นเบอร์เลยที่สามารถ
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะป้าทางนู้นก็ได้เหรอ มับ มับเขาให้ มับเขาให้ โอ้โห น่ารักจังเลย
สาวๆแล้วกอดแน่น
ป้าตู้นะครับป้าน้อยนะครับวันนี้มาเยี่ยมครับผมครับ ครับผมครับป้าตู้สวัสดีครับ
งามรูปหล่อ
ชื่อน้องอะไรนะคะ มาทางนี้เลยค่ะ
น้องเข้าไปเลย เอา action หน่อยเร็วรูปรอเร็ว action หน่อยเอา ครับ สวยครับ
ใหม่ค่ะ ติดตามจาก TikTok ค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องน้ำ
น้องน้ำนะครับส่งเสียงแล้วแพลงงาม โอเคครับผมสุดยอดครับ
จุ๊บสาวหน่อยจุ๊บสาวหน่อยจุ๊บหน่อยลูกมา
จบเร็ว
จุ๊บแม่
โอเครอ
เห็นสาวๆไม่ได้
สวยสวยครับผม โอเคครับมา
นี่นะคะ ให้กล้วยนะคะ อย่างนี้ มีอาหารป้อน งามบอกสบาย โห ใหญ่ๆได้ค่ะ
ข้างบ้านเลย
นี่ค่ะ งามบอกกล้วยหวานๆป้อนมาเลยครับ
ไปรอบเดียวกับน้องฟิล์ม ท้ายเลย
ทั้งหมดนั้นได้เลยค่ะ
ทีเดียวเลยก็ได้ เก็บแล้ว หมดไหมเอา
มา
นี่น่าจะมาจาก
นะคะวันนี้มีสาวๆนะคะ มาป้อนอาหารนะคะชอบ
กินเลย
โอ้ย
ก็เสกเลยเนาะ
คุณฟาง FC ใช่ไหมคะ
ดูไหมดูช่องไหม
เคยดูช้าง ใครคะ
ดูไอ้แจม
ไอโอ้ไอ
ไอ้บุญ
อ๋อ
พาแซม
ใบบุญ
สั้น
ใบบุญ
ดูแต่
อ๋อครับใบบุญ
บอบอ
อ๋อ
ทีนี้ก็อยากมาหาพ่อ
พระเสก
ถ่ายได้
เสกลุงของบอบอ
มาเลยครับเชิญเลยเอา เชิญเลย
มาค่ะ แต่เห็นพายงามแล้วติดใจใช่ไหมเริ่มเหล่ทางนี้ อาจจะเอายังไงจะงาสั้นหรืองายาวคะ ได้หมดได้เลยค่ะเข้ามาใกล้ๆได้เลยค่ะ
ไปดิ
คุณตาพร้อมแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ ดูท่านะคะดูท่า เห็นสาวๆมานี่คุณหมอดูท่าดึง ทักไม่ได้
พรรษาไม่ได้มาครับ พรรษามาแต่พายงามพรรษาอยู่บ้านอยู่กับควานสม
เดี๋ยวอนาคตก็ได้มาค่ะสุพรรษา
ช่วงนี้ เอาเชือกใหญ่ออกก่อน เขากำลังเที่ยวเลยเหรอสุพรรษา ไม่มันควานมันน้อยครับ
เห็น สุพรรษาก็ดูตั้งแต่ที่อยู่กับน้องฟีนไงแล้วก็
แล้วก็ ไอใจเขายังไม่เต็มร้อยก็เลยเรายังไม่อยากไปให้เขามา ข้างนอกก่อนให้เขา ใจดีๆก่อนครับให้เขาลืมก่อนครับผม
ให้นานๆก่อน
ครับผม ขอบคุณกำลังใจนะครับ
อย่างนี้คือแม่ลื่นเฉยๆแต่แม่ไม่เป็น แต่ดู
ใครเป็นคนดู YouTube คะคุณแม่แล้วคุณแม่ได้เม้นไหมหรือให้คุณลูกเม้น
เนี่ย ได้แต่ไลฟ์สดกับติดตาม
ดูอย่างเดียวสวัสดี
ใช่
โอ้ฟูจิรู้อยู่
คุณแม่รู้จักทุกเชือกเห็นเดินชี้มาเลยพายงาม
รู้หมดเลยรู้หมดเลยอันนี้พี่เปิ้ล
อันนี้คุณแม่นี้ลูกสาวหรือว่าหลาน
อันนี้หลาน
หลานเม้นให้ก็ได้เวลาเขาแห่น่ะเนี่ยควานหนุ่มจ้ะ
เนี่ยดูก่อนมานี่ก็ดูที่ว่า ฟูจิ พอไม้ลืมแต่งอะไรอะสร้อยคอให้เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
คือนั่งดูเมื่อเช้าเนี้ย
วันนี้หาอุปกรณ์ไม่ครบ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ฟูจิก็ไปกันแม่นุชก็หอบผ้าให้แต่งตัวไปแล้วก็
ไปพาคุณแม่ไปถ่ายภาพเลย
ไปที่หลังเลย
รอไป
ไปค่ะ
โอเค บูชา
อันนี้ใช่ไลฟ์สดไหมครับ
อันนี้ถ่ายคลิปครับ ตอนนี้ถ่ายคลิป
ตอนนั้น กุฏินั่งไปแล้วไง
ยืนคู่กันได้เลยค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ได้ค่ะลูกสาว
ไทยงามเอ้ย
น้องไปยืนฝั่งนู้น
ไปยืนข้างๆฟูจิลูกไปยืนข้างฟูจิ ค่ะ
ดูแลดูแลนะพี่จีดูแลนะครับบนสูง
นี่ค่ะนี่ก็คุณแม่ติดตามนะคะ รู้จักไพงามฟูจินะคะ แต่ว่าคุณแม่ไม่ค่อยได้เม้นนะคะ FC มาหาเรานะคะในวันนี้นะคะ เจ้าลูกชายก็คอยรับคอยต้อนรับ FC นะคะ
เป็นวิดีโอหรือเป็นอะไรเนี่ย ครับ ขอบคุณคุณแม่ซิมนะครับ
ค่ะ
อยู่ห้วยแห้งนะครับ
ค่ะ
แวะมาให้กำลังใจนะครับ มีกล้วยมาฝากครับผม วันนี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาเยี่ยมเรื่อยๆนะครับ อยู่หลายวันครับผม
ครับผม
ครับ
จะดูก็ตลอด
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ตลอดเลย
ไปงานไปพูดมาก
ขอให้มีความสุขความเจริญครับ
นะคะแป๊บนึงนะคะ
ไปครับ
แบกงาแบกงา
บนสูงเฮ้ย
รวม FC พายงาม